วันนี้จะพาทุกคนไป Tea House ที่สวยมากๆ แต่อยู่ในเมืองที่เชื่อว่าหลายๆ คนไม่เคยแม้แต่จะได้ยิน ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่รู้จักเท่านั้น คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็ไม่รู้จักและไม่เคยมาเช่นกันค่ะ ที่นี่นะคะเรียกว่า Hosho-an Teahouse อยู่ในเมืองเล็กๆ random มากๆ ชื่อว่า Hofu in Yamaguchi Prefecture Hosho-an มีความหมายว่าการพักผ่อนที่สงบใต้ต้นสน ถูกสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บนพื้นที่ซึ่งเคยเป็นที่พักของพระสงฆ์มาก่อน ตั้งแต่คศแปดร้อยสี่สิบห้า จนถึงคศเก้าร้อยสาม ซึ่งในช่วงศตวรรษที่เก้านะคะ เขาก็จะมีธรรมเนียมการดื่มชา แต่ต้องบอกเลยว่าในสมัยนั้นเนี่ย รสชาติของชาก็ยังเป็นเหมือนยาอยู่ ซึ่งต่างจากรสชาติที่นิยมในปัจจุบัน
Wow.
เรือนน้ำชาแห่งนี้ก็เลยถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ธรรมเนียมนั้น เมย์ก็เลยขอมาลองสาธิตวิธีดื่มชาที่ถูกต้อง ซึ่งเราได้คาโอริซังที่เป็นคนญี่ปุ่นเกิดและโตที่ Yamaguchi Prefecture มาช่วยแนะนำในวันนี้ด้วยค่ะ วิธีการดื่มชาที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวจะมาลองเริ่มกันเลย
Small bite.
Mm, small bite is okay. Teacup. First, one down, small down.
はい。いただきます。
Then, thank you very much.
ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。Then, you can drink.
The whole thing.
Mm, whole thing, yes. And then you can make, make noise. はい。Oh, they look delicious. はい。
Louder.
<laughs> And then maple is falling. Then Missus Chris, beautiful maple. Maple is はい, falling down.
Yeah.
Oh, very look delicious, delicious major. はい。はい。
おいしいです。
美味しいです。
ありがとうご ざ います。
And then you need to do a little bit bow. あ、did you clean?
ありが とうございます。
はい、これ。Did you clean? はい。
Oh, clean this one too.
はい。
Mm.
はい。Very good. You, you did very good job. はい。
Japanese girl now.
โฮโซอันเป็นเรือนน้ำชาขนาดเล็กแบบดั้งเดิมที่ตั้งอยู่ด้านตะวันออกของสวน แต่ตรงข้ามกับเรือนน้ำชาแห่งนี้ก็จะมีอาคารขนาดใหญ่สองชั้นด้วยเช่นกัน ซึ่งทั้งสองอาคารนะคะสามารถมองเห็นสวนที่งดงาม และมีลำธารที่เป็นบ้านของปลาคราฟหลายตัวด้วย ค่าเข้าชมเรือนน้ำชาแห่งนี้คือ ห้าร้อย เยนเท่านั้น และยังรวมกับการที่เราจะได้ทั้งชา matcha และ traditional Japanese sweet ตามฤดูกาลอีกด้วยหากใครที่ชอบเมืองที่นักท่องเที่ยวไม่เยอะ หรืออยากลอง experience สถานที่ใหม่ๆใน countryside ของญี่ปุ่นนะคะ เมย์ก็ขอแนะนำสถานที่แห่งนี้เลย สำหรับคลิปหน้าจะพาไปไหนอยากจะให้ทุกคนคอยติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ